ครัวคุณหญิงสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกชาว YouTube ทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังจะเข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะคะ วันนี้เข้าครัวไปทำเมนู หมกปลานะคะ แต่วันนี้ความพิเศษของเราก็คือจะหมก ใส่ใน ชามนะคะ แล้วก็ไปนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ มันก็จะง่ายและสะดวกสบายเหมาะสำหรับใครที่ มีเวลาจำกัดแล้วก็ พื้นที่ไม่เอื้ออำนวยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะไปดูวัตถุดิบ และส่วนผสมต่างๆที่จะใช้ในการทำ หมกปลานิลกันนะคะ หญิงจะเริ่มจากการโขลกเครื่องก่อนนะคะ ในส่วนผสมก็จะมีพริก มีทั้งพริกแห้ง พริกสด กระเทียม หอมแดงซอย ตะไคร้ซอย แล้วก็รากผักชีนะคะ เราจะเติมเกลือป่นนิดนึง เพื่อให้เขาหยาบแล้วก็โขลกง่ายขึ้นนะคะ โขลกพอหยาบๆก็พอนะคะ เวลาหมกจะได้น่ากิน เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาดูส่วนผสมอย่างอื่นกันนะคะ เริ่มจากวัตถุดิบพระเอกของเราในวันนี้ก็คือปลานิลสดนะคะ อันนี้ก็ทำการขอดเกล็ดควักไส้ ตัดครีบ แล้วก็ตกแต่งเป็นชิ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหัวนะคะ เพื่อให้ทานง่ายเราก็จะผ่าครึ่งเขานะคะ ใบแมงลัก ไข่ไก่ ต้นหอมซอย ซอยเป็นท่อนยาวๆแบบนี้น้ำเปล่านะคะ อันนี้จะเป็นรสดีจะใช้เป็นรสไก่รสหมูก็ได้นะคะ แล้วก็ซุปก้อนค่ะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้าขาดไม่ได้ แล้วก็เครื่องที่เราโขลกเมื่อสักครู่นี้นะคะเพื่อนๆ มันจะให้ความหอม วันนี้เราจะหมกแบบอีสานอีสานนะคะ เพื่อนๆก็โขลกออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หรือบางท่านก็จะทำเป็นแบบ เมนูภาคกลางก็อาจจะใช้เป็นเครื่องแกงนะคะ ใส่กะทิเพิ่มเข้าไปด้วยก็จะได้ห่อหมกแบบภาคกลางนะคะ วันนี้เราทำเป็นอีสานอีสาน เราจะนำชามผสมนะคะ ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกลงไปจะหอมสมุนไพรมากๆเลยนะคะ เราจะทำการคลุกเคล้า ส่วนผสมของเครื่องปรุงกันก่อน ใส่น้ำปลาร้านะคะ ปลาร้าก็จะใช้เป็นปลาร้าขวดทั่วๆไปเนี่ยค่ะ ปลาร้าสำเร็จรูป ตามด้วยน้ำปลา แนะนำว่าให้ใช้น้ำปลาดีน้ำปลาแท้นะคะ จะได้ความหอมมากๆ แล้วก็ไม่เค็มมากด้วยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซุปก้อน ส่วนถ้าใครชอบ ใส่นะคะ ผงชูรส ก็สามารถใส่ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลย เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมส่วนแรกเนี่ยให้เข้ากันก่อนนะคะ มันก็จะมีความข้นๆแบบนี้ ที่เราต้องใส่น้ำเปล่าด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราใส่ไข่ ไม่งั้นมันจะ รสชาติออกดูแข็งๆเกินไปนะคะ ไม่นุ่มละมุนลิ้นเราก็เลยต้องเติมน้ำด้วย เพราะเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อทำให้ส่วนผสมต่างๆกับเนื้อปลาเนี่ย มี รสชาติมากขึ้น แล้วก็มีรสสัมผัสที่นุ่มละมุนลิ้นมากขึ้น วันนี้หญิงใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 3 ฟองนะคะ เพื่อนๆท่านไหนจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกได้เลย ก็จะตีส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ หลังจากนั้น หญิงก็จะนำต้นหอมซอยที่ทำไว้เป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปด้วย ลองก้นของเขานะคะ ปลาจะได้ไม่ติด ที่ก้นภาชนะของเรา ส่วนถ้าใครชอบใบมะกรูดนะคะ จะใส่เพื่อเพิ่มความหอมของเขาก็ใส่ได้เลยนะคะ แต่พอดีว่าหญิงไม่ชอบทาน กลิ่นใบมะกรูดสักเท่าไหร่หญิงก็จะไม่ใส่นะคะ เพื่อนๆสามารถเติมใบมะกรูด ฉีกนะคะ ขยำขยำนิดนึงเพื่อให้เขาออกกลิ่นนะคะ ใส่ไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หญิงก็จะนำหัวปลาลงก่อนนะคะ เราผ่าแล้วปลา2ตัวมันก็จะได้4ชิ้นนะคะ หัวปลาตามด้วยเนื้อปลา หลังจากนั้นเราก็จะตักน้ำราดของเขาราดลงไปนะคะ หญิงจะไม่คลุกเคล้าปลานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ขาวนะคะเพื่อนๆ ระหว่างนี้เราก็จะนำซึ้ง ใส่น้ำตั้งไฟรอให้เขาเดือดนะคะ ระหว่างที่เราคลุกเคล้าเครื่องต่างๆ แล้วก็ตัวปลานี้นะคะ กดๆลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมน้ำเยอะจังเป็นแกงหรือเปล่าเป็นอ่อมหรือเปล่า หลังจากที่เรานำไปนึ่งนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีกับไข่แล้วมันก็จะฟูขึ้นมานะคะ ดูดซับ น้ำต่างๆนะคะ เหลือน้ำนิดนึงนะคะเพื่อนๆพอขลุกขลิกเอาไว้จิ้มหรือว่าตักราดข้าวได้ ก็จะใส่ต้นหอมซอยทั้งหมดลงไป แล้วก็ใบแมงลักเป็นบางส่วนนะคะ ส่วนที่เหลือหญิงก็จะแบ่งไว้ เมื่อปลาสุกแล้วก็จะนำมาโรยหน้าอีกนะคะ เพื่อนๆท่านไหนก็อาจจะเติมพริกซอยด้วยนะคะ ในขั้นตอน ก่อนปลาจะสุกนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยใบแมงลักของเรา ระหว่างนี้น้ำก็น่าจะเดือดได้ที่แล้วนะคะ กดๆเข้าลงนิดนึง ปลานี่สุกง่ายนะคะ ไม่ใช้เวลานานนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาประมาณ 25-30 นาทีก็สุกแล้วนะคะ นำไปใส่ซึ้งนึ่งกันค่ะ ห่อหมกปลาวิธีนี้นะคะ ก็ง่ายสะดวกสบายไม่ต้องไปหาใบตอง หรือไม่ต้องหมกใส่ในหม้อคนไปคนมาให้ ไข่หรือเนื้อปลาติดก้นหม้อนะคะ หรือว่าปลาเป็นไม่เป็นชิ้นอะไรแบบนั้นนะ หญิงก็จะทำวิธีนี้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อย เราจะตั้งทิ้งไว้ใช้เวลาประมาณ 25-30 นาที เรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนเสกต้องมนต์เลยนะคะ วันนี้หญิงใช้เวลาแค่ 25 นาทีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกแบบนี้ เหมือนเราทานไข่ตุ๋นปนกับห่อหมกไปในตัวเลยนะคะ ถ้าใครที่ใส่เครื่องแกงก็จะสีสันก็จะดูสดน่าทานกว่านี้นะคะ ใส่กะทิลงไปก็จะเป็นห่อหมกแบบไทยๆ เนี่ยเนื้อปลานะคะ พอเขาแตกซุยแบบเนี้ยใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปใส่ใบแมงลักโปะแล้วก็พริกซอยนะคะ นี่เลย อร่อยได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบแมงลักที่เหลือลงไปนะคะ พร้อมด้วยพริกชี้ฟ้า แดงเขียว เพื่อเพิ่มสีสันให้เขา เราไม่เน้นความเผ็ดนะคะเพื่อนเพราะว่าเราใส่เครื่องแกงไปในขั้นตอนแรกแล้ว เรามาโรยหน้าตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ใครชอบทานก็ตักทานได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะใส่ลงไป หลังจากนั้นเราจะปิดฝาทิ้งเขาไว้อีกสัก 5 นาทีนะคะ แล้วมาดูหน้าตาของเขานะคะ ว่าพร้อมทานหน้าตาจะเป็นยังไง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห่อหมกปลานิลของเรานะคะ โดยวิธีการนึ่งในซึ้ง เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็นำไปทำทานดูได้นะคะ แล้วก็มีเมนูอีกมากมายนะคะ ที่หญิงได้ลงคลิปไปแล้วในช่องครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม แล้วก็เลือกดูคลิปต่างๆที่เพื่อนๆสนใจได้เลยนะคะ มาทานห่อหมกปลานิลด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีจ้า